น้องแป้งเปียกจะมาสุ่ม skin ไอริคือน้องแบบปกติจะบอเห็นน้องแบบสุ่ม skin เด้แต่ว่ามื้อเนี้ยคือ skin ไอริคือมันงามหลายๆคือน้องเล่นบ่เก่งเลยไอริคือไอจะบอเห็นน้องเล่นไอริน้องแป้งสามป๋องเป็นพรีเซนเตอร์แต่เฮาเป็นน้องแป้งเปียกแป้งเปียกแป้งเปียกคนลีลาช้าเดี๋ยวเขาด่าหัวปอดเอาไปดีกว่าโอ้ยเกินไป เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าโอ้ย โอ้ยแต่งอย่างนี้ทุกวันดีกว่าน้องไปแล้วดิน้องเล่นบ่เป็นเด้ถ้าแบกน้องบ่ได้น้องซิตี้เด้ถ้าเจ้าแบบดูแลข่อยบ่ได้ <laughs> น้องมันจะโกรธกูไหมเนี่ยอ่ะกูก็ดูคลิปมาซะครบเลยวันต่อมาแป้งงอนกูแล้วไอสัตว์กูก็จะไม่แต่งอยู่แล้วนะวันนี้ไอสัตว์เนี่ยเดินไปเจอพอดีน้องแป้งเปียกจะมาสุ่ม skin ไอริคือน้องแบบปกติจะบอเห็นน้องแบบสุ่ม skin เด้แต่ว่ามื้อเนี้ยคือ skin ไอริคือมันงามหลายๆคือน้องเล่นบ่เก่งเลยไอริคือไอจะบ่เห็นน้องเล่นไอริคนหาเสียงเหรียญวาลีเพื่อลุ้น skin ไอริน้องแป้งสามป๋องเป็นพรีเซนเตอร์แต่เฮาเป็นน้องแป้งเปียกแป้งเปียกแป้งเปียกเฮาต้องซื้อเอาเพราะเฮาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองไปสุ่มกันได้ได้เห็นได้ข่าวว่าพันกว่าคูปองกระไดแล้วดิอ่ะลองลองสุ่มอันหนึ่งเพื่อได้เลยมันต้องทำมันต้องยังไงเหรอมันต้องจังไดล่ะมันต้องจังไหนเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้น้องน้องน้องได้เคสเลยเหรอโอ้ยกาลิน่าคือใจดีแท้น้องได้เคส โอ้เดี๋ยวเฮาสุ่มอีกอีกอันก่อนอย่าถามหลายอย่าถามดูเลยถามอยู่นั่นแหละคนมีเงินก็จะกดอยู่โก ว่าเอาไปได้อันนี้คืออย่างอ่ะโอ้ยอันนี้คือคุณได้รับเหรียญแห่งวาลีกดที่เหรียญเพื่อลุ้นรางวัลด้านขวาเอากดก่อนเด้อ skin มันงามหลายน้องแป้งสามป๋องเขาเป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหบ่ได้เงินจักบาทเดี๋ยวบอกเลยกูทำเพื่ออะไรนะใจบอน้อมาลุ้นกันลุ้นกันกาลีนะโอ้ยกาลีนาคือใจหายแท้โอ้ยแต่ก็ได้วิบมาเด้แต่น้องมีวิบแล้วใจดีบ่เข้าเหลืองจริงๆกาลีนาเอ้ยวินาคตอุ้ยกิจกรรมนี้ดีเด้ถ้าเราไม่มีแบบเดี๋ยวพูดภาษาไทยนิดนึงคือถ้าเราไม่มีฮีโร่เด้เราไม่มีฮีโร่นี่เราเล่นนี่เราได้ฮีโร่นำเด้นี่กดสองร้อยสามสิบเก้าคูปองได้ฮีโร่ตั้งสามตัวอยากจะรู้ว่าเรามีแล้วทำเป็นใจดีหรือเปล่ากดลีลาช้าเดี๋ยวเขาด่าหัวปอดเอาไปดีกว่าโอ้ยเกินไป เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าโอ้ย โอ้ยแต่งอย่างนี้ทุกวันดีกว่าได้ไหมนะได้ไหมนะ โอ้ย skin โอมาโอ้ได้สกัดน้ำโอ้ใจดีเกินกาลิน่าได้อลัมอีกโอ้นี่ถ้าไม่มีนะติดที่มีหมดแล้วเท่ากับกูขาดทุนโอ้ถ้ากูไม่มีนี่กูแบบโอ้ยถ้าน้องแป้งบ่มีเด้บ่มีนี่โคตรกำไรเลยสองพันสามเอ้ยสองร้อยสามสิบเก้าคูปองนี่ได้ฮีโร่ตั้งเยอะเกินไปจริงๆจะได้ไอริบอโอ้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อน้องแป้งเปียกบออยากจะเชื่อเลยเกือบได้ไอริแล้วลองใหม่อีกครั้งนะบอค่อยจะเชิญชวนข่อยเลยบอค่อยจะเชิญชวนข่อยเลยนะกาลีน่าอืมได้สองอันใช่ไหมเล่นอีกรอบก็ได้นะเล่นอีกรอบก็ได้เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอะไรกันเนี่ยฮะไปต่อเดี๋ยวไปต่อเสียงเพลงดังไปบอ อู้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วน้องแป้งได้อีกแล้วน้องแป้งได้ได้นกกูใจดีน้องแป้งเปียกนี่กดประมาณสามรอบเด้สามรอบต่อต่อนกอันหนึ่งเอ้ยแป้งเปียกมามือเดียวเองวันเดียววันเดียวโอ้โหได้เช่าหมดเลยอุ้ยได้ตีมีนโอ้โหไม่ใช่โอ้ใจดีจังเลยมีหมดแล้วเดี๋ยวเอื้อยซีไซคาถาเอื้อยเองเด้ย่านหมูโยะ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 อะเทแผงวาลี่กับมาแน่ทออีลามาแน่มาแน่นกเจ้าแม่เออจังสันละย่านหมูโยสามเทือจังสิได้อันนี้เขาก็เล่นหนึ่งรอบเนาะ เล่นหนึ่งรอบหามันได้เพื่อมันจะได้โอ้เกือบได้เขากันยังให้กำลังใจเฮาเด้ว่าเกือบได้ไอริแล้วลองใหม่อีกครั้งเด้เกือบจนกูสิเต็มแล้วปลาข่อยสิเต็มแล้วปลากูสิเต็มแล้วบอกกูเกือบได้ไอริโอ้ย เจ้าเห็นข่อยซัวหลายตี เห็นข่อยซัวหลายตีเห็นข่อยซัวหลายบอกูพูดแบบคนกรุงเทพอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะไม่ใช่สิเขาไม่ได้พูดอย่างนี้เออลองค่อยว่ามันเหลืออีกตัวเนี่ยค่อยว่าค่อยว่ามันเหลืออีกตัวมันไม่ได้เด้ดิค่อยต้องกดอีกตัวเหรอเนี่ยค่อยโดนไปสาม สามพันคูปองแล้วเด้ยังมาได้เลยอ่ะโอ้โหสรุปแล้วดาวมือนี่โดนแม่กสกินไอริสแน่ๆเลยน้องวะน้องน่าจะ โอ้ ก็เกินไปเกินไปและตัวสุดท้ายนี่ออกให้น้องยากขนาดเลยออกน้องน้องกดอันเดียวก่อนก็ได้นะกดอันเดียวน้องมาปะ น้องเริ่มหัวร้อนแล้วดิน้องน้องจะสี่พันคูปองเลย โอ้น้องเริ่มเหงื่อออกเลยโอ้ น้องบ่ได้เลยมีไอ้คนใดที่ซอยน้องได้บ่น้องค่อยบ่ได้เลยคือใจร้ายใจดำแท้อยากกระเบิงอยู่ขอดูวิดีโอไอรีก่อนเพื่อเป็นเคล็ดเคล็ดก่อนเคล็ดเด้อ โอเคดูแค่นี้แหละไปต่อเลย ขอบคุณน้องเบียร์เบอร์รี่มาแชร์เอเด้อขอบคุณร้อยดาวพี่แจ็คนำเด้อขอบคุณเด้อ โอ้น้องถึกเท่าใดแล้วโดโอ้ เฮ้ยน้องกดเล่นๆซะหกพันคูปองแล้วเด้พอน้องบ่สวยแม่นบอน้องแป้งสามปองถือไปพันสี่น้องโดนไปห้าพันกว่าแล้วจะหกพันคือเกือบหกพันแล้วเด้มันเกินไปบ่นี้โอ้กด skin เดียวขายบานเลยบ่นี้แปดพันเก้าแปดร้อยแปดสิบแปดดาวนี่ต้องเอามาจ่ายอันนี้มันก็เกินไปบ่นี้เฮ้อมันสิได้บ่เนาะ น้องคือเกลือแท้คนอื่นเขาคนละพันคูปองคนละพันคูปองคนละพันคูปองโอ้ยขอบคุณ เพิ่งเพิ่งบ่นกันโอ้ยให้เลยเนาะอยากกะดูอยู่อยากกะบึงน้องอยู่ อู้ได้แล้วโอ้โหพลัง damage มันช่างรุนแรงโอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรนะมันคือปลามันเซฟิล่าโบ มันบ่เป็นเซฟิล่าโอ้ โอ้ โอ้ สมงามแท้ล่ะ งามขนาด งามหลาย โอ้ผู้ใดออกแบบได้พรีเซนเตอร์เป็นน้องแป้งสามป๋องอีก โอ้ โอ้ โอ้ย ละมุนแท้ ละมุนขนาดอีหลาซิบินไปใส่เอาบินตีลังกาไปอีกยายาโอ้เกินไปอีลีโอ้นั่นโตอันอย่างล่ะโอ้โอ้เลี้ยงได้เป็นต่อโอ้บินได้น้อยโอ้เป็นปลานั่นเองเอามาอีกแล้วเป็นอย่างล่ะ จะไปใส่ คือไปมองเกาไปมองไปไปมองเกาตีเอาตีตีลังกาอีกรอบบอตีลังกาตีลังกาโอ้ยโอ้ย มันจะเพลิดเพลินมันเออเพลิดเพลินแท้น้องไปแล้วดิน้องเล่นบ่เป็นเด้ถ้าแบกน้องบ่ได้น้องซิตี้เด้ถ้าเจ้าแบบดูแลข่อยบ่ได้ <laughs> น้องมันจะโกรธกูไหมเนี่ยอ่ะกูก็ดูคลิปมาซะครบเลยวันต่อมาแป้งงอนกูแล้วไอสัตว์ฟาร์มโตแรกน้องก็เลือดหมดเลยมันใช่บอดูแดงให้น้องนำเด้อน้องน้องคอกลางนะมามาไปไหนไปใส่ไออย่าหนีน้องแป้งเปียกไปสิโอ้น้องน้องน้อง น้องแป้งยังบ่ได้เฮ็ดอย่างเลยน้องกูกูตายแล้วสู้เดินไปข้างบนเฮ็ดหยังสู้ไปเฮ็ดหยังข้างบนน้องยังบ่ได้ทันทำอย่างเลยยังบ่ได้ปาอย่างเลยไอ้กายาฟาวไอ้กาเก่งโพดก็เกินไปเฮ้ยมันเสียงมันไม่ค่อยได้ยินวะ เอ้ยกูตายอีกแล้วหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยมีถอยถอยถอยค่อยจะเป็นการรีวิว skin ไอริที่แบบทุเรศที่สุดหรือเปล่าเนี่ยไอริ patch ใหม่ค่อยแบบว่าเป็นเลยค่อยไม่เป็นเลยค่อยแบบงงฝั่งตรงข้ามถ้าดูอยู่ก็อย่าเพิ่งเวทป่านะคะขอสักสิบห้านาทีก่อนก็ยังดีให้ให้ค่อยได้แบบว่าเดินไปเดินมาก่อนนะคะแบบไม่ต้องโชว์เก่งถ้าอยากจะลงคลิปนะคะอ่ะช็อตนี้ช็อตนี้เดี๋ยวน้องแป้งเปียกจะตัดออกนะถ้าอยากลงคลิปเนาะอ่ะก็อย่าอย่าจะตบกูเกินนะให้กูได้แบบว่าได้กูได้ขี้โม้อะไรก่อนนะแป๊บนึงนะคะจะตบค่อยตบนะคะแป๊บนึงอ่ะโอเคโอเคเราตกลงกันแล้วนะปล่อยก่อนเด้อปล่อยก่อนเด้อถอยก่อนเด้อถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเจ้ากระโพดเจ้ากระเก่งเกินไปค่อยก็บอกอยู่อย่าเพิ่งเล่นสิโอ้ยระวังเด้อระวังเด้อแบกค่อยแบกค่อยน้ำเด้อแบกค่อยน้ำแบกค่อยด้วยแบกค่อยด้วย
Round one. Fight!
โอ้ยเกินไปเกินไป เกินไปช่วยกูด้วย ตายซะมึงอะหิวเกินไอเวนแม่เกินไปจริงๆข้างบนระวังเลี้ยวม้าไปปิดตูดนะเลี้ยวม้าไปปิดตูด ค่อยค่อยค่อยบอกแล้วเด้อฟาร์มมันจะตายเออแต่ค่อยค่อยเล่นไอรีไม่เก่งอะแบกค่อยด้วยน้องแป้งเปียกตัวปลอมเล่นไอรีบ่เป็น ข้างล่างป่ามันอยู่ข้างล่างเด้อรอของรอของรอของค่อยก่อนรอของค่อยเดี๋ยวจะโดน รอของค่อยดิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งระวังระวังโดนล้วงระวังโดนล้วงอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอค่อยด้วยข้างบนระวังระวังนะเอาโอ้ยเราตีป้อมได้ด้วยเหรอไม่อยากจะเชื่อค่อยยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โหเกินค่อยยังไม่ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเชื่อใจค่อยค่อยโตโร่ถอยโตโร่ถอยโตโร่ถอย โตโร่ถอยก่อนโตโร่ถอยก่อนรอรอค่อยรอค่อยอย่าเชื่อใจค่อยคิดซะว่าไม่มีค่อยค่อยเล่นไอรีไม่ไม่เป็นจริงๆแอลขวาระวังแอลขวาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกัปตันจะดูแลเอง ทำลูกเรือค่อยเหรอโอ้ยคือค่อยแหลกอ่ะค่อยแหลกค่อยแหลกค่อยอยากได้ค่อยอยากได้คนช่วย นี่อย่าทำลูกเรือค่อยอีกเดี๋ยวจะโดน เราว่างฟาร์มเลยมันอยู่แอลซ้ายเข้ากลางก่อนค่อยกลางก่อนเข้ากลางก่อนพี่หมีเข้ากลางให้ค่อยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะโดนล้อมแล้วค่อยจะโดนล้อมเดี๋ยวค่อยโดนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยไปละสามทีโอเคค่อยได้แค่นี้แหละ โอเคพี่หมีดูแลดูแลเลนบนด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยค่อยได้สองหนึ่งตอนไหนเฮ้ยเฮ้ยล่างล่างไปดิไปดิ มันสไลด์ได้ทีเดียวมันไม่เหมือนเดิมอ่ะค่อยไม่ถนัดเลย โอ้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  เฮ้ยเฮ้ย skin มันสไลด์เร็วกว่าปกติเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมีหมีอย่าเชื่อใจค่อยอย่าเชื่อใจค่อยค่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skin นี้มีความสไลด์เร็วกว่าปกติพูดจริง พูดจริงเฮ้ ธรรมดา skin แบบนะค่อยว่าและเวลามี skin ใหม่ๆชอบใส่อะไรเงี้ย รู้สึกได้เลยเมื่อกี้ค่อยแบบสไลด์แบบเร็วแบบค่อยมองตัวเองไม่ทันเลยเฮ้ยอย่าแหลมสิ เฮ้ยกลางกลางกลางอย่าพึ่งแหลมอย่าพึ่งแหลมเด้ออย่าพึ่งแหลมเกียร์ได้บอเนาะโลมค่อยเป็นโตโร่ ค่อยเก็บค่อยเก็บค่อยเก็บโหเออ I am sorry โอ้บอเป็นอย่างบอเป็นอย่างลูกเรือบอเป็นอย่างบอเป็นอย่างเด้อค่อยฟาร์มอยู่รอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยแบกเองระวังระวัง ulti ulti ค่อยอีกสิบวิ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอเรียวม้าเนี่ยมันต้องโดนเด้มันต้องโดนเด้ หมีไปฟาร์มเยอะๆแล้วแบบล้วงเรียวม้าให้ให้ให้น้องเนี่ยให้น้องเนี่ยเล่นเล่นเล่นได้เด้อเล่นได้หมีหมีหมาหมีหมีไอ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 หมีค่อยค่อยปลาบ่โดน ไอหมีเอาตัวหลังไหม ค่อยไม่ถนัดอันใหม่เลยอ่ะโอ้ยไม่ตายข้างล่างชิบหายเฮ้ยอย่าพึ่งดันดิฝั่งตรงข้ามอ่ะเออยังไม่สิบห้านาทีเลยเอาตัวดีๆมาโลมมันก็สู้ได้แล้วเป็นอย่างเจ้าเครื่องโตโร่มันเล่นมันเฮ็ดอย่างบ่ได้เลยค่อยยังบ่เห็นอย่างของโตโร่เลยเจ้าหัวบ่หุ่นสแต็กแม่มึงเอ้ยอย่าเล่นอีกเด้อเมื่อวานค่อยก็บอกว่าอย่าเล่นโตโร่เว้ยซูซิเล่นหาสแต็กหยังเมื่อวานก็บอกมันทำอะไรได้เนี่ยมันเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละนี่ค่อยก็ฟันช้าอยู่เนี่ยลาวิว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  จะล้วงได้ไหมเนี่ยไอรีแพดใหม่บองตรงเล่นไม่เป็นเลย คือยังไงมันสไลด์ได้ทีเดียวแล้วมันจะล้วงไข่ได้วันนี้ จะต้องดักอย่างเดียวนะเนี่ย ตายซะเจ้าตายเจ้ามาวาร์ปใส่หน้าค่อยเจ้าตายโลดป่ามันอยู่กลางเล่นได้เด้ตรงนั้นอ่ะมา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 เล่นได้เล่นได้เปิดเดี๋ยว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 น้องน้องเคลียร์กลางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลางมันแตกมันจะเนียนเด้ป่ามันอยู่ L ซ้าย ป่ามันอยู่ L ซ้าย มันอยู่มันเนียนมันรอยิงระเบิดตรงนี้ค่อยรู้มาหน่อยมาหน่อยเด้อโลมก็มาหน่อยโว้ยมันทำอะไรได้วะตัวเนี้ยมึงเล่นแล้วมึงสังเวชตัวเองไหม โอ้ย กูนึกว่ากูสไลด์ได้สองที แม่งบัฟยังไงให้เล่นลำบากกว่าเดิมมาเนี่ยกูเล่นแล้วกูลำบากยิบหายสไลด์ได้ทีเดียวเนี่ยไอเลียวม้านี่ก็ห้าวจริงวะ มันห้าวจริงๆเด้ ห้าวมากเลย อยากจะช่วยดิ โอ้ น้องสไลด์ได้ทีเดียวแล้วไผ่มันจะอยู่ให้น้องฆ่ามันเนี่ยโอ้ มันน่าจะเอาคองเด้อ โอ้ยแล้วจังไหนต่อละเนาะป่ามันอยู่เอลไซน้องล่วงบ่เป็นอะล่วงให้น้องแน่ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวป่าน้องป่าดาวกระจายบ่โดนช่วยน้องแน่อย่าไว้ใจน้องเด้กูเล่นบ่เป็นเอลขวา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 กูพูดที่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันตายหมดเว้ยมันตายหมดไปกันบ้านคนหนึ่งนี่ไปกันบ้านไอ้ตาต้ามึงตีป้อมป้อมเบากับกูไป โตโร่อยู่กับโตโร่อยู่กับน้องโตโร่อยู่กับน้อง เฮ้ยจบได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปจบได้เด้จบได้พี่เออพี่โตพี่โตพี่โตแทงไวแทงไว แทงไว พี่โต น้องโอ้ ชนะแบบงงงแบบ ชนะแบบงงโอ้เป็นเพราะ skin ไอรีเด้ออย่าลืมไปสุ่มเอานะคือน้องอะโดนไป หกพัน กว่าคูปอง เจ็ดพัน กว่าคูปองแต่ว่ามีหลายเพจเขาโดนไปแค่พันคูปองพันสี่คูปอง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มัน ฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแจกคานฆ่าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย